วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายณัฐเศรษฐ์ ราชยา ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนภารกิจ เครือข่ายการเลือกตั้ง โครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ณ หอประชุมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนโดยนางสาวกัณนิกาสายประเสริฐ หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม ชี้แจงความเป็นมาของโครงการ
อำเภอเรียบร้อยนะครับอำเภอก็ ไม่ไขนะครับ บางเรื่องก็ที่แก้ไขให้ นี่ก็ อาจจะไม่ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเป็นการทั่วไปซึ่ง วันนี้นะครับเป็นการสรุปบทเรียน เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นสสปชตหรือศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับดีเจประชาธิปไตยซึ่งเป็นภาคเอกชนนะครับส่วนภาคราชการเองก็คือทางอนุอำเภอแล้วก็กรรมการประจำหน่วยที่ เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับนำปัญหาที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนแล้วก็ถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขครับ
มันมีด้วยเหรอ การประชุมในวันนี้มีการถอดบทเรียนจำนวน ห้าสิบห้า ประเด็น โดยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้มีส่วนในการจัดการเลือกตั้ง และเครือข่ายที่ช่วยเหลือปฏิบัติงาน และในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการแบ่งกลุ่มย่อยจำนวนสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งประกอบด้วย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้ง ได้แก่ กกต.เขต ผู้อำนวยการเขต เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเหลือปฏิบัติงานประจำเขต และอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง ผู้แทนอำเภอ และกลุ่มที่สอง เครือข่ายที่ช่วยเหลือปฏิบัติงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกอบด้วย ตัวแทนสสปชต ตัวแทนบุคลากร ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ ตัวแทนดีเจประชาธิปไตย และตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้มีการดำเนินการเสนอและชี้แจง ประเด็นการถอดบทเรียนร่วมกัน เพื่อรวบรวมประเด็นสรุปเป็นภาพรวมของจังหวัดต่อไป